พี่ฟู่คะ กับข้าวจูทำเสร็จแล้วนะ พี่ฟู่ไปทานได้เลย เดี๋ยวจูออกไปทำธุระข้างนอกก่อน
กับข้าวทำเสร็จแล้วทำไมไม่กินข้าวก่อนล่ะจะรีบไปไหน
จูยังไม่หิวค่ะ พี่กับพี่พีทานไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวจูไปทำธุระข้างนอกก่อน
โอเคจ้ะ
พี่ฟูครับ มาทานข้าวได้แล้วครับ
เออพี่ เมียเองไปไหนวะรีบขนาดนั้นข้าวเช้ายังไม่ทันกินเลย
อ๋อครับ พอดีพ่อตาผมป่วยนะพี่ ตอนนี้แอดมิทอยู่ที่โรงพยาบาล
แอดมิดนอนโรงพยาบาลเลยเหรอ แล้วเองทำไมไม่ไปด้วยวะ
ผมไม่อยากไปอะพี่ พี่คงไม่รู้สินะ เวลาเกิดเรื่องทีไรอะลูกชายบ้านนั้นอะต้องเกี่ยงกันไปมา ไม่เคยเสนอหน้ามาสักคนเลย อีกอย่างอะตอนนี้ผมเพิ่งเปิดบริษัทใหม่ การเงินของผมก็ไม่ค่อยคล่องตัวพี่ กินข้าวเถอะพี่
เออเดี๋ยวพี่กินไปก่อน เอาพี่ เองเอาเงินเนี่ย ไปจ่ายค่ายาให้พ่อตาเองนะ
พี่ครับ ผมจะเอาเงินพี่ไปจ่ายค่ายาได้ยังไง จะว่าไป ถ้าผมเอาเงินพี่ไปให้เขายืม ผมก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะคืนเราไหม
พี่ เองนี่มันจริงๆเลยนะ ตอนนี้พ่อตาเองอ่ะเขากำลังต้องการเงินไปรักษา แต่เองกลับมาคิดว่าเรื่องคืนเงินไม่คืนเงิน เองเป็นลูกเขยเขานะนี่มันเป็นสิ่งที่เองควรจะทำ
แล้วมันเรื่องอะไรพี่ทำไมต้องเป็นผมที่เป็นฝ่ายรับผิดชอบตลอด
เรื่องอะไรงั้นเหรอ เองยังจำได้ไหม ตอนที่เราไปสู่ขอจู ตอนนั้นบ้านเราไม่มีเงิน พ่อแม่จู ไม่เคยทำให้เราต้องลำบากใจเรื่องสินสอดเลย เองไม่มีบ้าน ไม่มีรถ แต่พ่อแม่ของจู ก็ยอมให้จูมาแต่งงานกับเอง ตอนจูอยู่ที่บ้าน เขาเป็นหัวแก้วหัวแหวนของพ่อแม่ แต่พอแต่งงานมาอยู่เป็นสะใภ้บ้านเรา เขาต้องทำงานทุกอย่างอย่างไม่หยุดไม่หย่อน เองลองคิดดูนะ พ่อแม่เขาเลี้ยงเข้ามา20 กว่าปี อย่างยากลำบาก ช่วงเวลาที่เขาต้องใช้เงิน เขาอยู่กับพ่อแม่เขา แต่พอถึงเวลาที่เขาต้องหาเงิน เขากลับต้องมาอยู่บ้านเรา เมียเองเป็นคนที่ดีมากนะ เองไม่มีเหตุผลอะไร ที่จะไม่ช่วยเหลือครอบครัวเขา เองลองคิดดูให้ดี
พี่ครับ ขอบคุณนะครับที่พี่คอยสั่งสอนผม เมียผมเป็นคนที่ดีคนหนึ่ง พ่อแม่ของเธอก็คือพ่อแม่ของผม ผมจะไม่สนว่าใครจะยังไง ผมจะทำในสิ่งที่ควรทำ ผมจะดูแลพ่อแม่เมียให้เหมือนที่ผมดูแลพ่อแม่ของผม ผมจะรีบไปหาพ่อตานะพี่ พี่ทานข้าวก่อนเลยนะ
เดี๋ยวพี่ อย่าลืมแวะซื้อลังนกแล้วก็อาหารเสริมไปฝากด้วยนะ ฝากบอกด้วยว่าพรุ่งนี้พี่จะเข้าไปเยี่ยม แล้วเรื่องค่ารักษาพยาบาลก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ขอครับพี่ ผมไปก่อนนะพี่